สัพเพเหระยามเช้านังเจิดเปิดร้านกาแฟแล้วก็สิมานั่งบางมื้อนะคะบ่ได้ทุกมื้อดอกที่สิมานั่งจั่งซี้แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีมากช่วงนี้ฝนตกห่ำไปวันเดียวนะคะ แบบว่าสะอุ่มซุ่มซื่นไป ต้นไม้ใบหญ้าชั่วข้ามคืน เต็มต้นพี่น้อง ช่วงนี้ถึงจะมี
เอาบ่ได้บ่ชีวิต
แดดร้อนนะคะ แต่ก็มีใบไม้นะคะ ต้นสะแบงนะคะ ต้นตะแบกหรือต้นสะแบงพี่น้อง
อ๋อ ขอเงินคืน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกดอกสีม่วงนะคะ
เอาไปก็ได้ขี่มอไซค์ไปกุญแจอยู่ของสั่น
ไปซื้อสิใด
ในบ้านน้องเตา นี่กุญแจอยู่นี่ นี่บอกเลย มานี่บอกซ้ำที่
น้องหมากับมานะคะหมาผู้ใดนี่ตัวสีขาวนี่
ใจ
บังอาจเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมันมาเหี่ยวใส่อันพักตู
ไปเลย มันมากินน้ำมัน
กินน้ำบ่ว่าแต่มาเหี่ยวใส่ต้นไม้เฮาชีวิตบ้านนอกนะคะไล่หมาไล่ไก่ไทบ้าน <laughs> ปุ่น
ได้ไหมอะไรใกล้
แม่นางแม่นางกุหลาบหมื่นปีนะคะ <laughs> ไม่ใช่พันปี <laughs> อันงุมงุมอันเมื่อวานตุ่มคึมตุ่มคึมอยู่มืดมืดเขาว่ามันมางุมเห็นอย่างมืดมืดตะเว้นคือบ่อันเปี้ยนเพิ่นว่าโดนแดดก็ไม่ได้นะคะ กุหลาบนางอ่ะไหน
ไม่ได้
ไหนไหนก็เผาขนกันหน่อย พี่น้องกระถางต้นไม้กุหลาบ อันนี้กระถางเก่านะคะ เปลี่ยนไปแล้วกี่รอบนะสองรอบ
สามรอบ
สามรอบ
น่าจะอีกรอบสุดท้ายรอบ final
อีกรอบสุดท้ายนี่ก็คือ
เอารุ่นใหญ่เลย
คือจะเอารุ่นใหญ่บ้านจบเด้อพี่น้องบ้านจบ <laughs> ยังมียังมีการบอกว่าเอาใหญ่กว่านี้พี่น้อง
เดี๋ยวเก็บเงินกัน
โอ้ยเนาะ
เก็บเงินซื้อกระถางก่อน
เอาไปว่าไปแล้วแต่ความมัก รักใครชอบใครมักไผมักมันพี่น้องอะ
โอ้ยแต่กุหลาบมันก็งามเนาะ
คันสีงามล่ะทนุถนอมปลอมขนปานนี้บ่เอาน้ำดอกสูแต่ปุ๋ยกระถางปุ๋ยซื้อปุ๋ยซื้อดินนั่นพี่น้องมันสิบ่พอสองพันแล้วบ่ <laughs> เอ้ยเนาะมีแต่คนยังตังอ่ะที่ได้ได้ได้เลี้ยงได้ปลูกพวกนี้เนาะพี่น้องเอออย่างอีฉันก็ปลูกคุณนายตื่นสายไปพี่น้องเมืองดอกมะลิน้องมะลิน้องมะลิดูสิคะดูสิคะน้องหอมมากเฮ้ยชื่นใจหอมเย็นชื่นใจอีหลีเนาะแม่เนาะ
ดอกมะลิมันเป็นดอกไม้ที่หอม
ดูสิน้องกำลังแบบแทงช่อดอกออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะสวยงาม
เย็น โอ้ย
เออ
แต่ว่า
อันพุ่นจังหลายสั้นแม่นบ่แต่มันดอกน้อย
นี่มันเป็น
คุณนายแมกออกมานั่งรมชมวิว นั่ง นั่งชมวิวตั้งแต่นู้นหกโมงเช้านะคะ ออกมาออกกำลังกายเพื่อน บรรยากาศช่วงนี้ดีมากนะคะ แต่วันนี้ดูในพยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่า ยู วี จะสูงนะคะ
พี เอ็ม พี เอ็ม
ยู วี ในแดด ในแดดจะสูงนะคะ
อ๋อยูวีมันฮ้อนเหรอแม่นปะ
แมน แสงแดดก็คือแสงแดด ถ้าแสง ยู วี คือที่ที่มันอันนี้ล่ะ เออ
อ๋อ
ยู วี จะสูง เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงแสงแดดเขาว่านะคะ อืม ก็ว่าไปนะคะ ชีวิตบ้านนอกของเรามันก็อยู่กับแสงแดดอยู่แล้ว ก็หลบเลี่ยงยังไงมันก็โดนอยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กลัวอะไรกับแสงแดด แสงแดดไม่กลัวกลัวอดนะคะ ท่านขุนไปแล้ว ตอนนี้ก็ย้ายตำแหน่งมาเป็นเอ่อเชฟ เชฟครกแตก เชฟกระทะดำ เชฟเตาแตกนะคะ เพราะว่าตกงานนะคะ ได้ให้เป๊กวันละสิบยี่สิบนะคะ ก็พออยู่ได้นะ เป๊กเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวนะคะ ไปละ น้องสาวใส่ไปหาซื้อบักเขือนะคะ มาสุบ แต่เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บๆด้วยพ่อใหญ่อันนี้ พี่น้อง เมื่อวานนี้อ่อมปลาข้อ แล้วก็แกงหน่อไม้นะคะ อร่อยมาก
ใช่ใช่ ฉันแม่นนั่น
โอ
ฉันแม่น้เลิก
ยอันซ่อนบรรยากาศบ่ค่ะพี่น้องคะ
ได้ปะ
ฮะ
ฉันแม่นเลิกเราเป็นคนหูผู้ดีได้ยื่นดีนี่เปิดมุมขายลาบให้จักแค่มุมหนึ่งนะ
เออ ย่านแต่ขายได้เงินแล้วเมายำยา
อ๋ออันนี้
กระทะฟาดหัวกัน <laughs>
อันนี้ต้องอันนี้เป็นจ่ายค่าจ้างอยู่นี่ครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบบ่ให้ลั่นกิจการเอง เอาแบบว่า พอจบคอร์สก็คือบริหารจัดการให้ขายแค่วันละหนึ่งกิโล
เออ <chuckles>
เนื้อแค่มือละโลพอว้ายน่ะอ้อยคนในบ้านมาซื้อแล้วหลายคือหยังเด้อแม่เจ้ารู้บ่
บรรยากาศนะคะบรรยากาศโอ้ยงดงามนะคะ
เจ้ารู้บ่ว่าสาเหตุเป็นหยังคือเศร้าเราบ่สำบาย
โอเค ลากันไปแค่นี้นะคะพี่น้อง Yai ต้อยก็จะไปนั่งจิบกาแฟต่อนะคะ
เทิงหลานน้อยเทิงเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอวิ่งตลอดแล้วเลยเศร้า เจ้าอย่าไปหา เจ้าเอาจริง